สวัสดีครับน้าๆ วันนี้ก็เราจะมาแนะนำวิธีการตีปลากระสูบกันนะครับน้าๆ ที่จะมาตีปลากระสูบที่ผันตัวมาจากการตกปลาช่อน ตกปลาชะโด แล้วมาตีปลากระสูบทำไมมันไม่ค่อยกัดเหยื่อ น้าๆ บางคนสงสัย ใช่ไหมครับ ก็ที่ผมจะบอกก็คือหนึ่งคืออุปกรณ์ครับ อุปกรณ์ก็มีความสำคัญครับ ไม่ว่าจะเป็นสายหน้า สาย PE ตัวคันเบ็ด ตัวเหยื่อครับ มีความสำคัญหมดครับ กระสูบไม่ใช่ว่ามีอะไรมันก็จะกัดหมดทุกอย่างนะครับ กระสูบบางที่มันก็กัดไม่เหมือนกันครับ แต่ว่าอย่างหนึ่งเลยคือสายหน้าครับ สายหน้าต้องขนาดเล็กลงครับ ถ้าสายหน้าใหญ่มันทำให้เหยื่อปลากระสูบที่มันไม่ออกแอคไม่ได้ ปลาก็ไม่ค่อยกัดครับ เพราะกระสูบบางที่เราก็ต้องใช้เหยื่อเล็กในการเล่นครับ แล้วคันครับ คันที่มันเวทต่ำๆ แอคชั่นดีๆ มันทำให้เหยื่อออกแอคดีๆ ก็มีผลครับ ผมถึงเตรียมอุปกรณ์ไปสองชุดทุกครั้งเวลาไปตกชะโด ตกปลากระสูบ เพราะว่าเปรียบเห็นชัดเลยครับว่าลองใช้คันตกชะโด อุปกรณ์ตกชะโด ตกกระสูบแล้ว ปลามีโอกาสน้อยมากที่จะได้ตัวปลากระสูบครับ น้อยครั้งที่จะกัดครับ กัดก็กัดไม่บ่อย กัดไม่เยอะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนมาอุปกรณ์ปลากระสูบเลยก็คือ ผมจะใช้ PE 0.8 PE 1 ส่วนเวทคันก็อยู่ประมาณ 24 เหยื่อก็ไม่เกิน 14 กรัม บางทีก็เหยื่อใหญ่บ้างครับ แต่สายหน้าไม่เกิน 20 ครับ 20 ปอนด์ ก็อุปกรณ์ก็ตามนี้เลยครับ เมื่อเราใช้อุปกรณ์ตามนี้ มันก็เหมือนยังไงครับ ก็ประมาณว่าเราก็จะมีโชคหรือมีโอกาส เพิ่มโอกาสให้เราในการที่จะได้ตัวปลากระสูบมากขึ้นครับ หลักประสบการณ์ที่ผมตกปลากระสูบมาก็คืออุปกรณ์มีผลเลยครับ หนึ่งก็คือถ้าเราใช้เวทปลาช่อน สายปลาช่อน มาตกปลากระสูบ กัดยากมากครับ น้อยครั้งที่จะกัด น้อยครั้งที่ได้ตัว ถ้าเราตีใต้น้ำตีกระสูบรัง แต่ถ้าผิวน้ำโอเคครับ ผิวน้ำไม่ว่ากัน ก็มีโอกาสได้ตัวทั้งนั้นครับ ก็แนะนำอุปกรณ์กับน้าๆ ไว้เท่านี้ครับ